ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlast นะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะแนนก็ขออนุญาตนะคะ เป็นตัวกลางในการสื่อสารระหว่างตัวคุณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขออนุญาตทำหน้าที่โดยการที่ไม่ติดกรรมต่อกันนะคะ แนนจะพูดเฉพาะสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อนุญาตให้แนนพูด 100% เต็มเท่านั้นนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่จะสื่อสารอะไรผ่านไพ่ Six of Wands นะคะ ในวันนี้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะสื่อสารผ่านไพ่ Six of Wands นะคะว่า ครอบครัวนะคะเป็นพื้นฐานสำคัญของการเติบโตของมนุษย์นะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยอะไรก็ตามแต่นะคะ เริ่มต้นจุดแรกคือครอบครัว เมื่อไหร่ก็ตามแต่ค่ะที่คุณเลือก คนที่จะมาอยู่ในครอบครัวของคุณนะคะ ในกรณีที่คุณเป็นพ่อเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอ่ะ คุณจะต้องดูนะคะว่าคนคนนั้นน่ะสามารถรักครอบครัวคุณเหมือนกับที่คุณรักครอบครัวเขาได้ไหมนะคะ อย่าเลือกใครเพราะความเหงาหรือความต้องการเพียงเท่านั้นนะคะ เพราะว่าชีวิตชีวิตหนึ่งที่คุณจะต้องรับผิดชอบอะค่ะ มันไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะแบบเข้ามาแล้วดูแลลูกเรานะคะ หรือคนของเราได้แบบที่คุณสามารถที่จะดูแลเขาได้อะฉะนั้นแล้วอะค่ะ จุดนี้ค่ะเป็นจุดที่จำเป็นที่จะต้องคิดถึงให้มากนะคะ ในการเลือกคู่ครองครั้งที่สองนะคะ หรือการเลือกคนในครอบครัว บางครั้งบางทีอะค่ะ บางสิ่งบางอย่างเนาะ การที่ เรามีครอบครัว มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องมาจากสายเลือดเดียวกัน พ่อแม่พี่น้องครอบครัวเดียวกันนะคะ คนบางคนนะคะอาจจะรู้สึก ดีกับคนนอกครอบครัวแบบเป็นเพื่อนพี่น้องได้มากกว่าคนในครอบครัวก็ไม่ใช่เรื่องที่แปลกอะไรนะคะ เพราะว่าแต่ละคนทำกรรมร่วมกันมาไม่เท่ากัน คนที่เกิดร่วมกับครอบครัวของคุณน่ะ อาจจะไม่ได้ทำกรรมร่วมกับคุณ ไม่ได้ทำบุญร่วมกับคุณ เพื่อที่จะแบบ มาอยู่ด้วยกันหรือมาแชร์อะไรกันตลอดเวลานะคะ คุณบางคนได้เจอกับคนภายนอกครอบครัว คุณคนนั้นน่ะอาจจะมีบุญสัมพันธ์กันมากกว่า ก็คือการได้ทำอะไรร่วมกันมา หรือว่าอยู่ด้วยกันมามากกว่า ในช่วงเวลาที่แบบ ถ้าคุณไม่เชื่อเรื่องอดีตชาติก็ในช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ หรือถ้าคุณเชื่อในเรื่องของอดีตชาติอะ ก็ในช่วงอดีตชาตินั้นนะคุณทำบุญด้วยกันมา คุณอยู่ด้วยกันมา อาจจะเคยเป็นพ่อแม่ พี่น้องเป็นคนในครอบครัวสายเลือดเดียวกัน หรือว่าอาจจะเป็นสามีภรรยากันมาก่อนก็ได้ ฉะนั้นแล้วอะค่ะ ความรู้สึกถึงความสัมพันธ์อะมันก็ไม่แปลกอะไร ถ้าเกิดว่าจะรู้สึกได้มากกว่านะคะ แต่ในบางกรณีอะค่ะ คุณอาจจะต้องระวังไว้นิดนึงนะคะ เพราะว่า คนในครอบครัวของคุณน่ะที่เป็นสายเลือดแท้ๆบางคนนะคะเขาก็อาจจะรักคุณโดยแต่ว่าเขาไม่ได้แบบแสดงออกในแบบที่คุณคาดหวังอยากจะให้เขาทำนะคะเขาอาจจะแบบทำให้คุณอะไรหลายๆอย่างอะแต่คุณไม่รับรู้นะคะหรือว่าคุณไม่เคยรู้ในสิ่งนั้นมาก่อนเพราะเขาไม่เคยบอกเขาไม่เคยพูดเขาไม่เคยแสดงออกอะไรออกมาเลยแล้วท่าทีใน ที่เขาแสดงออกมามันคือความนิ่งเฉยแต่ในความจริงแล้วอะค่ะมันอาจจะมีอะไรมากกว่านั้นอยู่เบื้องหลังก็ได้นะคะหรือคุณบางคนอาจจะแสดงว่ารักกันมากๆนะคะรู้สึกดีต่อกันมากๆแล้วก็แสดงความรักออกไปแบบด้วยใจจริงอะคือรักกันจริงๆแล้วแสดงออกต่อกันแบบ ในแบบที่แบบสามารถรับรู้กันได้นะคะก็มีนะคะหรืออีกบางคนนะคะก็ ทำดีเพื่อหวังผลประโยชน์ ก็มีฉะนั้นแล้วอะค่ะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นอะอะไรก็ตามแต่ที่มันเกิดขึ้นมันสามารถเป็นไปได้หมดนะคะการจะเลือกครอบครัวที่2นะคะหรือครอบครัวที่เป็นสามีภรรยาหรือการแต่งงานอะ ถ้าคุณไม่เคยผ่านการแต่งงานมาก่อนสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าให้อยู่กับคนที่คุณรู้สึก ว่าเขาปกป้องคุณ โอบกอดคุณแล้วคุณรู้สึกปลอดภัยเมื่อได้อยู่กับเขาอะ แล้วก็อยู่กับคนที่คุณรู้สึกว่าคุณสามารถเติบโตได้โดยที่แบบ คุณไม่ได้ต้องการ อะไร อะไรมากมายหรือคุณไม่ได้ต้องการอะไรอื่นอีกแล้วหรือคุณไม่ได้ต้องการชีวิตอื่นอีกแล้วหรือคนอื่นอีกแล้วอะค่ะอันเนี้ยอยู่ในกรณีที่1นะคะคุณมีเป้าหมายในชีวิตของคุณที่ชัดเจนแล้ว2นะคะคุณรู้แล้วว่าคุณจะพาชีวิตตัวเองไปทางไหน3คุณรู้ว่าคนที่คุณต้องการจริงๆเป็นแบบไหน4คุณรู้ว่าคนที่ อยู่กับคุณน่ะแบบไหนถึงจะอยู่กับคุณได้ไปตลอดชีวิต5นะคะคุณรู้ว่า คนที่คุณไม่ต้องการเป็นแบบไหน6คุณมีจุดยืนของตัวเองมากพอนะคะ7คุณสามารถที่จะแบบ ช่วยเหลือตัวเองได้หรือว่าแบบเวลามีปัญหาอะไรคุณสามารถแก้ไขได้ด้วยตัวของคุณเองอะ8นะคะคุณสามารถที่จะเข้าใจการเปลี่ยนแปลงและยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นได้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามแต่ทั้งในเรื่องการงานการเงินชีวิตหรือความสัมพันธ์นะคะนั่นแหละคือสัญญาณที่หมายความว่าคุณรักตัวเองได้มากพอและคุณพร้อมที่จะมีครอบครัวจริงๆของคุณและคุณแบบโตพอที่คุณจะสามารถจัดการกับตัวเองและครอบครัวของตัวเองได้นะคะคุณเรียนรู้ที่จะให้และได้รับในแบบที่คู่ควรและเหมาะสมได้โดยที่ คุณไม่มีความคาดหวังใดๆกับความสัมพันธ์และคุณไม่มีความคาดหวังใดๆกับ สิ่งที่คุณพบเจอมา เมื่อนั้นแหละค่ะคุณถึงจะเจอกับคนที่คุณสามารถที่จะอยู่กันได้ไปตลอดชีวิตอะ เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณยังไม่สามารถที่จะแบบอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองอะที่คุณยังไม่สามารถจัดการกับอารมณ์และความรู้สึกของตัวเองได้อะค่ะการที่คุณมีความสัมพันธ์อะถ้าคุณเจอคนที่เขาสามารถจัดการความรู้สึกของเขาและจัดการความรู้สึกของคุณได้มันก็โอเคแต่ในกรณีที่แบบถ้าคุณไม่เจออะ มันก็จะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มัน toxic กันมากๆฉะนั้นแล้วอะค่ะควรที่จะรู้จักตัวเองให้มากพอก่อนรู้ก่อนว่าจะพาตัวเองไปอยู่ในจุดไหนรู้ก่อนว่าจุดไหนคือจุดที่คุณต้องการจุดไหนคือจุดที่คุณไม่ต้องการถ้ามีความรักความสัมพันธ์คุณจะมีความสามารถในการเข้าใจแล้วก็เลือกคนที่รักคุณได้แบบที่คุณรักตัวเองและคนที่เขาสามารถรักตัวเองได้ เท่าๆกับคุณนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะนี่คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะสื่อสารกับคุณนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอขอบคุณสำหรับทุกไลค์คอมเมนต์ Subscribe แล้วก็การติดตามนะคะแล้วก็ทุก thanks มากๆเลยนะคะขอบคุณที่ support กันนะคะ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะสามารถกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้ได้เลยนะคะแนนขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย